เงี้ยวไม่โดนไม่โดนหรอกแต่ปุ๊กปิ๊กมาได้มาโต้ ปุ๊กปิ๊กยุกยิกกุกกิกดุกดิกเอ้าหมูมาจากไหนลุงหมูไปด้วยลุงหมูไปด้วยฟิวไปแล้วบ๊ายบายกิ้งกานี่เขาอยู่นี่กิ้งกาเอ้าหายหายกิ้งกางงเอ้าหายไปไหนวะกิ้งกางงงเอางงเลยงงเลย มันแล้วโอ้โห ด่านที่ไม่เจอนานอ่ะ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับนี่ตัวละครใหม่อย่าง Little Girl นะได้เข้ามาอยู่ในโลกไอเดนแล้วครับแล้วก็ skin ที่สวมใส่ครับเป็น skin กำเนิดความชั่วร้าย บอกเลยชุดสวยขนาดนี้บอกกำเนิดความชั่วร้ายได้ไงนี่ดูหน้าตาดิน่ารักอ่ะน่ารักปุ๊กปิ๊กตัวนี้ใครอาจจะไม่ตั้งชื่อนะผมตั้งชื่อให้น้องว่าน้องปุ๊กปิ๊ก เพราะตัวมันปุ๊กปิ๊กดุกดิกกุกกิ๊กยุกยิกดุกดิกตุ๊กติ๊กตะดิกกิ๊กกิ๊กตะดิกติ๊กติ๊กฮะมาเป็นเพลงไงวะเนี่ย ไปกดเครื่องก่อน โอ้โหด่านนี้ จำลายจุกไม่ได้แล้วเนี่ยมันมีลายจุกตรงไหนบ้างเนี่ย นี่แล้วก็ตุ๊กตาของนอนนะที่เป็นตุ๊กตานักสืบนะเปลี่ยนเป็นตุ๊กตา devil นะหรือว่าแดคูล่านั่นเองครับคล้ายๆกับแดคูล่า น่ากลัวน่ากลัว ไปกดไป hunter อยู่กับเพื่อนครับโอเคอยู่กับพี่เท็ด อย่าไป ยาว น้องชื่อปุ๊กปิ๊กส่วนตุ๊กตาชื่อปุ๊กลุก เข้ากันดี มันช่างเข้ากันดีอะไรเรื่องนี้สวยงาม เอ้า วายมีล่ะ อ๋อยน้องเจ็บ น้องเจ็บน้องพับไม้ช้าไปนิดนึง เอาที่ skin ใหม่กิ้งก่านี่นะ ฟิวดันออก นายจะโดดไหมอ่ะนายจะโดดไหมอ่ะนายจะโดดไหมนะอุ้ยอย่าปุ๊กปิ๊กนะอย่าทำปุ๊กปิ๊ก อย่าทำกุ๊กกิ๊ก อย่าทำยุกยิกและอย่ามาทำดุกดิก อย่ามาทำปุ๊กปิ๊กมันอยู่กับปุ๊กแล้วก็ปิ๊กปิ๊กไป จะเล่นกับน้อนหนอเล่นกับน้อนหนอ จะเล่นกับน้อนเหรอครับมาดิครับ มาอยู่กับน้อนน้อนนี่มาครับ โอ้ยไม่มีที่เล่นแล้วครับน้อนน้อน แย่แล้วผมพี่แย่แล้วผมพี่แย่แล้ว เงี้ยวไม่โดนไม่โดนหรอกแต่ปุ๊กปิ๊กมาได้มาโต้ ปุ๊กปิ๊กยุกยิกกุกกิกดุกดิกเอ้าหมูมาจากไหนลุงหมูไปด้วยลุงหมูไปด้วยฟิวไปแล้วบ๊ายบายกิ้งกานี่เขาอยู่นี่กิ้งกาเอ้าหายหายกิ้งกางงเอ้าหายไปไหนวะกิ้งกางงงเอางงเลยงงเลยเอางงเลย <laughs> ไปวิ่งไปวิ่งไปอีกวิ่งไปอีกวิ่งไปอีกเดี๋ยวมันมาวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาวิ่งไปก่อนเฮ้ยเพื่อนปิงเหรอแล้วลงหมูไหมอ่ะโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วงานมางานมา <laughs> เอาแล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้วเราอยู่นี่มันรู้แล้วเราอยู่นี่หนีก่อนหนีก่อนไม่เป็นไรตีเพื่อนเพื่อนล้มเราไม่เจ็บเพื่อนเจ็บเราไม่เจ็บเพื่อนเจ็บเราไม่เจ็บเอ้ยโดนบุกไปแล้วบุกไปอยู่แล้วจ้า ปุ๊กปิ๊กขอตัวก่อนนะจ้าไอ้มันหิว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 ขอหิวขอหิวขอหิว ขอหิวขอหิว ขอหิว ขอหิว ขอหิวไซโค ไซโคไม่หิวว่ะไซโคเป็นขี้เดียวจังวะ เดี๋ยวดูเครื่องก่อน เหลือ2เครื่อง ไอ้ท่ออยู่ตรงนี้โอเคโอ้โหไซโคแล้วคุณเอ้ยพอจะส่ง เดี๋ยวไอ้นั่นก็ส่งไอ้นี่ก็ส่งยังไงวะเนี่ย ไปเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยคนเดี๋ยวไปด้วยคนเดี๋ยวไปด้วยคนไปด้วยคนมาแล้ว มาช่วยมาช่วย หนูมาช่วยแล้วดึงดึงไป ไปเลย ไปด้วยหนูไปด้วยไปไหนไปด้วยหนูจะช่วย5 บาทขึ้นเขาลงหวยหนูจะช่วยพอไปเลยลุง นั่นแหละหนูสบายหนูไม่ต้องจุก เฮ้ยมีกระดาษอยู่มีกระดาษอยู่ มีกระดาษอยู่ดันให้ดันให้มีกระดาษอยู่เดี๋ยวดันให้เดี๋ยวหนูดันให้หนูมีกระดาษอยู่ลุงลุงจุกลุงจุกลุงหมาปูจุกลุงหมาปูจุกลุงหมาปูจุก มันมาแล้วลุงลุงระวังเหลือใบเดียวนะเหลือใบเดียวนะโดดสวยไปเลยครับลุง ไปเลยจะลุงหนูเชียร์อยู่ สู้ๆนะลุงนะ มาดิ เฮ้ยวางไปแล้ววางไปแล้ววางที่หายแล้ววางผิดวางผิดชีวิตเปลี่ยนเพื่อจะโดน no no เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กไปก่อนนะเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กมาใหม่เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กมาช่วยไปเลย เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กมาช่วยปุ๊กปิ๊กไปก่อนเจอกันที่ทางช้างเผือกนะลุงนะขอบคุณที่ใช้บริการไปเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กเข้าเองปุ๊กปิ๊กเข้าเองปุ๊กปิ๊กเข้าได้ปุ๊กปิ๊กเข้าได้หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปุ๊กปิ๊กเข้าได้ปุ๊กปิ๊กเข้าได้วันเจ็ดออเดอร์ฉาย PC โอเค คือเท่าไหร่แล้ว ปุ๊กปิ๊กเข้าได้จ้า เขาจะโดดทับหรือเปล่านะ ว้าย เดี๋ยวเบาใจเย็นใจเย็นปุ๊กปิ๊กจะช่วยเงาช่วยเงา โอ้ยปุ๊กปิ๊กเจ็บนะ ไปลุง ลุงไปด้วยลุงลุงลุงไปด้วยไปไม่ได้แล้วลุงไปเดี๋ยวบอกให้ ไปไม่ได้แล้วนี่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 เฮ้ยจะมาอยู่ตรงนี้ดิโอ้โหเดี๋ยวก็โดนแล้วนะเดี๋ยวก็ล้มหมดเดี๋ยวก็ล้มหมดเดี๋ยวก็ล้มหมด เดี๋ยวก็ล้มหมดเดี๋ยวก็ล้มหมดไปแล้ว ไปก่อนเลยลุงเดี๋ยวครบเอง ไปก่อนเลยลุงเฮ้ย96แล้วโอเค ต้องรอเพื่อนอะรอเพื่อนอะรอเพื่อนสั่งไม่รู้ยังไงลุงหิวหน่อย ลุงเอาลุงไปไหนลุง เอาลุงไปไหนวะ อ๋อลุงบอกว่าเอาจุดเลยโอเค แง่ประตูอยู่ใกล้ๆครับผม อุ้ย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 ไปดีกว่าไปดีกว่าหนูไปอยู่แล้วหนูไปดีกว่าทางนี้ทางนี้หนูแอบก่อนเฮ้ยลุงเฟดไหนลุงเฟดตายเปล่า เหมือนลุงจะเฟดตายนะ อุ้ยชิบหายโดนไปด้วยเลย เดี๋ยวหนูแอบก่อนเดี๋ยวหนูแอบก่อน เดี๋ยวหนูแอบก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งออกกันนะขอหนูครบแป๊บนึง 55% 55% เดี๋ยวหนูครบแป๊บนึง เดี๋ยวถ้าเกิดมันจะมานะไม่ทันหรอกรอหน้าประตูแหละเดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไปรอหนูแป๊บรอหนูแป๊บ เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไปรอแป๊บบินละบินละบินละ ถ้าเกิดออกหมดนี่หนูตายนะหนูบอกเลย หนูขอไปแป๊บนึงแต่ถ้าเกิดไม่ไหวก็ออกได้นะ หนูจะเสร็จแล้วหนูจะเสร็จแล้ว หนูจะเสร็จแล้ว เอ้ยมาส่งอะไรตรงนี้วะเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว hunter เนี่ยหนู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 ค่ะ hunter เนี่ยหนู หนูกำลังไป hunter เนี่ยหนู โอ้ยหนูมาผิดลายหนูมาบ้านผิดหลังค่ะ สวยแล้วค่ะ หนูมาผิดลายค่ะหนูจำจุดจุกไม่ได้ค่ะ เฮลหนูค่ะ เดี๋ยวรอช่วยตอนตาแดงหมดก็ได้เรา phase แรกเรา phase แรก เอาหนูเข้าผิดลายแล้วค่ะ ชิบหายค่ะโอ้ยหนูโดนค่ะ ตาแดงหมดแล้วมา ช่วยมาช่วยมาช่วยหนูหน่อยมาช่วยหนูหน่อย เอลมี ช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาใครอยู่ในประตูน่ะ ใครมันแอบอยู่ในประตูวะน่ะ ช่วยได้นะพี่เทศวางวับวับวับมาช่วยได้อยู่ที่ว่าจะช่วยหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ช่วยโอเค โอเค โอ้ยผิดลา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 ย ไซโคไม่ต้องบล็อกตอนนี้มึงไม่ต้องบล็อกตอนนี้มึงไม่ต้องบล็อก ตรงเมื่อกี้ต้องบล็อกแต่ตรงนี้ยังไม่ต้องบล็อกออกไปก่อน เดี๋ยวรอนั่งเก้าอี้ก่อนเดี๋ยวเขามาบล็อกอย่าเจ็บนะไซโค อย่าเจ็บนะไซโคไซโคอย่าเจ็บนะ อย่าเจ็บนะอย่าเจ็บนะ แอบก่อนแอบก่อน แล้วเดี๋ยวมาช่วยได้แค่ช่วยแล้วออกประตู แค่นั้นเองมา ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย เขาได้จะจับวางไกลที่สุดป่ะ ไม่ล็อกไกลๆนี่แหละ ได้อยู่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  เลือดเต็มๆช่วยได้อยู่เขาจะ teleport เด้อระวังเด้อ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ประตูไกลประตูไกลไกล ประตูไหนใกล้ประตูนี้ใกล้กว่า เอาดึงดิเอาแล้วไม่ดึงเวรกรรมแล้ว ไม่รู้ยังไงละ ยังไงดียังไงดีหลังแดงหลังแดงหลังแดงโอ้โหไม่รอดเมื่อกี้เราน่าจะสิงร่างเพื่อนว่ะ เราแม่งลกแม่งคิดไม่ทันคือถ้าเกิดสิงร่างพิเศษหรือนักบวชหญิงนะแม่งน่าจะออกประตูได้อ่ะ โอ้เสียดาย แล้วที่สำคัญนะคืออะไรรู้ป่ะมีโอกาสจะรอดได้นะถ้าเกิดเราไปเดินลงทางสองรอบเมื่อกี้ไอ้แม่งเอ้ยเดินลงทาง เดินลงทางไปสองรอบจบเลยโอ้ย แง่ แตก